ชาส้มแขกตราบ้านสมุนไพร หาซื้อได้ที่แผนกชากาแฟบิ๊กซีทุกสาขา ขิงผงตราบ้านสมุนไพร หาซื้อได้ที่บิ๊กซี แม็กแวลู และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ครับคุณอานี่อยู่ในวัดเรียกชื่อว่าอะไรครับ
วัดสะพานครับ
วัด วัดสะพานนะครับ
เป็นวัดเก่าแก่นะครับเดี๋ยวจะพาคุณนิก
ครับ
มาไหว้พระพุทธรูปกันครับ
ครับ
องค์นี้หลวงพ่อโตนะครับกราบท่านแล้วก็เป็นสิริมงคลนะครับ
มาตรงนี้ ครับ คุณอาแล้วประวัติเกี่ยวกับหลวงพ่อโตกับวัดสะพานนี่เป็นมาอย่างไงครับ
อ๋อตามประวัติเนี่ยครับวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้ว ธนบุรีแต่เท่าที่ขึ้นมาดูนะครับ
ครับ
ที่นี่จะมีพระพุทธรูป หินทรายพระพุทธรูปหินทรายนี่แสดงว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วหลวงพ่อโตนี่ก็สมัยก่อนเนี่ย บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่พักของทัพไทยทัพพม่า
ครับ
เพราะว่ามันมียุทธภูมิที่เหมาะสมมันจะมีต้นไม้น้อยใหญ่สำหรับให้กำลังพลได้พักแล้วก็มีลำน้ำสำหรับไว้หุงเสบียงอาหารสำหรับลำเลียงอาวุธหนักๆได้
ครับ อืม ครับ
นะครับ หลวงพ่อโตนี่ก็พอพม่าเขาเคยผ่านมานะผ่านมาแล้วก็ เข้าทำลายพระพุทธรูป
ครับ
หลายองค์ทีเดียวครับทำลายซะหลายองค์เลยเพราะเข้าใจว่า ในองค์พระพุทธรูปนั้น มีทอง
จะมีทองอยู่ข้างใน
เนี่ยในสมัยก่อนเขาคิดอย่างนั้น
ครับ
นะครับแต่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ว่าหลวงพ่อโตท่านไม่ถูกทำลาย
อืม
ทั้งๆ ทที่องค์ใหญ่กว่าเขา
ครับ
นะครับก็เลยเป็นที่นับถือของประชาชนโดยทั่วไป
ครับ
นะครับเวลาเขามาไหว้กราบไหว้มีการบนบานศาลกล่าวอะไรก็ บอกกับหลวงพ่อโต
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนมากก็จะสมประสงค์กันนะครับนี่ครับประวัติมันเป็นมาอย่างนี้
อืม แล้วที่วัดแห่งนี้ก็ยังมีตลาดด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีตลาดด้วยครับ
อืมมีตลาด
ที่นี่ที่นี่ก็จะเป็น ตลาดของชุมชนเล็กๆนะครับเรียกว่า
คือไม่ใหญ่มาก
ตลาดน้ำวัดสะพานอาศัยร่มเงา
ครับ
จาก บรรดาต้นไม้
อ
ของทางวัดืนะครับก็ชาวบ้านก็เป็นชาวสวนแถวนี้แหละครับ
ม ครับ
นำอาหารเล็กๆน้อยๆนำพืชผลผลไม้อะไรต่างๆมาขายกัน
เอามาขายอืม
นะครับก็คล้ายๆคนได้มาไหว้พระด้วยแล้วก็ได้ทานอาหารกันด้วยครับ
ครับ ได้บุญด้วยแล้วก็ได้ทำกิจการไปด้วย
ครับ ครับผมครับ
อืมก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณลุงเนี่ยพาแอบ ซอกแซกนิดนึงดีกว่าแอบเดินนิดนึงดีกว่าว่าตลาดแห่งนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ครับผม ได้
ได้เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าครับ
ครับได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ คุณอาครับนี่เป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่อันนี้หลวงพ่อกลางครับ
หลวงพ่อกลาง
เหมือนเหมือนทั่วทั่วไปที่มีคนโตคนกลางอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อกลางอีกองค์หนึ่ง
อ๋อ
เหมือนเป็นพี่น้องกัน
คือ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับก็มีทั้งหลวงพ่อโตและนี่ก็เป็นหลวงพ่อกลาง
นะครับเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับ ครับผม
และเดี๋ยวมีอีกองค์หนึ่ง
เดี๋ยวเราก็ไป ไหว้หลวงพ่อดำ
ชื่อ ชื่อหลวงพ่อดำ
ครับอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมวัดนู้นก็หลวงพ่อดำวัดนี้ก็หลวงพ่อโตอะไรต่างๆคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาช่างเขาปั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าปั้นองค์ใหญ่เขาก็จะเรียก
ก็เรียกหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตถ้าปั้นเป็นดินแดงก็หลวงพ่อแดงหลวงพ่อขาวหลวงพ่อดำแต่เขาจะลงท้ายด้วยตำบล
อ๋อ อืม
หรือลงท้ายด้วยหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่รู้กัน
ครับ โอเคอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลวงพ่อดำเนี่ยเป็นยังไง
นะเป็นที่รู้กันของคนสมัยก่อน ครับผมได้เลยครับเชิญครับ
เชิญครับ ครับคุณอาก็ตอนนี้อยู่ที่หลวงพ่อดำแล้วใช่ไหมครับ
ครับหลวงพ่อดำครับ
แล้วทำไมหลวงพ่อดำถึงมีไก่เยอะจังเลยครับคุณอา
ไก่เยอะนะครับก็ว่าไก่นี้เป็นไก่เงินไก่ทองไก่เศรษฐีนะครับที่
อืม
คนเขามาบนบานศาลกล่าวอะไรกันไว้อย่างเงี้ย
อ๋อก็คือใครมาบนอะไรไว้ก็คือจะเป็นการแก้บนโดยการที่เอาไก่
ฮะ ฮะฮะถ้าหลวงพ่อดำนี่ต้องแก้ด้วยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูตลาดกันต่อ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูชุมชนเล็กๆตลาดชุมชนเล็กๆนะครับพร้อมแล้วครับไปครับ
มีตลาดกันต่อโอเคเชิญครับ
การมาเที่ยวในวันนี้เนี่ยนอกจากจะได้เที่ยวตลาดน้ำทั่วไปแล้ว ยังได้กราบพระที่วัดสะพานอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่วัดแห่งนี้เนี่ยก็ยังมีตลาดน้ำเล็กๆ หรือว่าตลาดน้ำน่ารักน่ารักอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างดูแล้วก็ต้องแวะมาให้ได้นะท่านผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าถ้าได้น้ำจากปลาที่เสด็จใส่เนี่ย
จะมีโชค
จะมีโชคตอนนี้นี่โชคล้นตัวและเปียกโชคเลย ครับคุณอานี่เป็นโซนอะไรครับ
อันนี้เป็นเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่จะถึงตลาดน้ำตลิ่งชันครับ
ครับ
ตรงนี้เขาจะขายข้าวหลามของแม่สำอางนะครับ
ได้แล้วครับข้าวเกรียบเอ้ยไม่ใช่ข้าวหลาม
เดี๋ยวซื้อแล้วก็แบ่งกันทานนะครับ
น่ากินไหม
แต่สังเกตไหมคือว่าอันนี้นี่เขาเขาเห็นไหมเขาไม่เอาเปรียบเขาเยอะเลยไปบางแห่งเนี่ยบางทีมีข้าวหลามนิดเดียว
กินเลย กินเลย อ๋อ คือบางแห่งมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมแต่อันนี้เอาให้เต็มๆเลย
ใช่ใช่ใช่ เต็มเต็มเลยฮะ
ต้องจัดละ
<laughs>
เข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูซิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน ถ้าใครสนใจเข้า
ยังไงวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะท่านผู้ชมยังไงเราก็จะพบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงกับรายการ Hip club on tour ขับของคนทำงี้ครับลูก หัวใจฮิปบ๊ายบาย ขอบคุณครับ